นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบหก ตอน เจลกาผจญเพลิง เสียงเตือนภัยจบลง เจลกาตกใจจนแทบควบคุมสติเอาไว้ไม่อยู่ หน้าตาตื่น เธอวางชุดลงกับเคาน์เตอร์ แล้วหันไปมองรอบๆตัว ก็เห็นว่าคนที่อยู่ชั้นนี้ต่างพากันวิ่งพล่าน ส่วนคนขายเสื้อยกมือทั้งสองข้าง ปิดที่หู แล้วส่งเสียงกรีดกรีดราวกับคนบ้า ช่วยด้วย ไฟไหม้ ฉันจะทำยังไงดี ช่วยด้วยค่ะ เจรกาตกใจสุดขีด รู้ว่าภัยร้ายกำลังใกล้เข้ามา เธอวิ่งไปที่บันไดเลื่อนอย่างลืมตัว แต่ลงไม่ได้ เมื่อเห็นป้ายติดเอาไว้ว่า อยู่ระหว่างซ่อมแซม หญิงสาวเบรกจนตัวโกง หงุดหงิดทันที จึงรีบวิ่งต้วมเตี้ยมไปที่บันไดหนีไฟ หวังว่าจะลงทางนั้น แต่เบียดผู้คนลงไม่ได้ แต่ละคนต่างแย่งกันก้าวลงไป เสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายดังลั่น เจลกายืนเงอะงะ หน้าซีดขาว มองซ้ายมองขวา หาทางที่จะออกไปจากห้างสรรพสินค้าให้เร็วที่สุด แต่เธอผงะถอยหลัง จนเกือบล้มลง เมื่อเห็นคนที่ลงไปข้างล่าง ปีนบันไดย้อนกลับขึ้นมาอีกครั้ง ลงไปไม่ได้นะ อย่าลงไปเชียวละ ผู้ชายหน้าจืด รูปร่างผอมคนหนึ่ง ตะโกนบอกคนที่กำลังก้าวลงไปตามขั้นบันได ทำไมล่ะ ไฟกำลังลุก ควันเต็มไปหมดเลย ถอยถอยถอย อย่ายืนขวาง คนกำลังขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นผลักร่างเจลกาให้พ้นทางเต็มแรง จนเธอเกือบล้ม และเผลอร้องออกมาด้วยความตกใจ ว้าย ฉันจะทำยังไงดี ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วย หญิงสาวร้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อรู้ว่าหนทางที่จะออกไปจากห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ได้เลือนลางเต็มที เพราะชั้นนี้คือชั้นสูงสุดแล้ว ขณะเดียวกัน คนที่ขึ้นมาจากบันไดหนีไฟประมาณยี่สิบกว่าคน ก็กรีดร้องดังลั่น และมาออกันอยู่ที่กระจกด้านข้าง ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วยจ้า เราจะต้องช่วยกันทุบกระจก ให้แตกเลยนะ โอ้ย ควันพุ่งขึ้นมาแล้ว เสียงใครบางคนร้องบอกให้ทุกคนช่วยกันทุบกระจก ขณะนั้นเจรกาหน้ามืดจะเป็นลมให้ได้ เมื่อสูดควันไฟเข้าไป ร่างอ้วนเซผงะแล้วถอยหลังห่างออกไป เธอเอามืออุดจมูกเอาไว้ แล้วรีบหันหน้าหนีไปทางด้านข้าง แล้วสูดอากาศเข้าไปอีก แต่ควันไฟยังเล็ดลอดเข้ามาได้ เสียงทุบกระจกตรงผนังด้านข้างจนแตกแล้วร่วงลงมากองกับพื้น เจลกามองผ่านม่านน้ำตาที่พร่ามัวเพราะแสบตาและเห็นคนเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงส่วนกระจกแตก จากนั้นก็ปีนขึ้นไปยืนโบกมือขอความช่วยเหลือจากคนข้างล่าง ช่วยเราด้วยครับ เสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงดังก้อง ควันไฟจากที่จางๆเริ่มหนาขึ้น กลิ่นเหม็นตามมา ผู้คนวิ่งพล่าน ภายในชั้นห้ามีแต่ความโอลหม่าน ฉัน ฉันจะตายแล้ว ช่วยทีเถอะ ควันไฟเริ่มหนาขึ้นทุกที ผู้คนพากันไอ เพราะสำลักควัน มีบางคนตะโกนบอกว่าให้ก้มหน้าแนบลงกับพื้น และเลี่ยงที่จะสูดควันเข้าไปในปอด เพราะกลัวว่าจะทำให้เกิดอันตราย ก้มหน้าลงไป แนบกับพื้นให้มากที่สุดเลยนะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยพวกเราเอง ใครจะมาช่วยทัน ควันก็เยอะ มีความร้อนอีกด้วย ฉันคงถูกย่างตายงานนี้แน่ เจลกาจำได้ว่าเป็นเสียงของผู้หญิงวัยสี่สิบที่เคยเร่งให้เธอขึ้นบันไดหนีไฟ บัดนี้กำลังดิ้นพลาดพลาดกับพื้น แล้วส่งเสียงจามจนน้ำตาไหล จากนั้นพยายามเอามือปิดจมูกเอาไว้ เครื่องประดับเพชรทองที่อยู่บนตัวไม่อาจช่วยให้รอดพ้นจากความตายได้ เธอจึงถอดแหวนทองออกมาชูขึ้น แล้วส่งเสียงตะโกนดังๆ ใครช่วยให้ฉันออกไปได้ แหวนทองวงนี้จะเป็นของคนนั้นทันที แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะเวลานี้ต่างวิ่งพล่าน เพื่อเอาตัวให้รอดพ้นจากการถูกย่างสด เจรกาก็เช่นกัน เธอคลานไปพื้นหลัง แล้วหมอบอยู่ครู่หนึ่ง แต่ทนไม่ไหว เนื้อตัวเต็มไปด้วยเหงื่อ ราวกับอาบน้ำ หญิงสาวลุกขึ้นยืน แล้วพยายามชะเง้อหน้าออกไป มองตรงกระจกที่แตก แต่ไม่เห็นอะไร เพราะมีคนบัง เสียงผู้หญิงยังคงร้องกรีดกรีด บางคนวิ่งวนไปมา เหมือนกับคนบ้า เจรกาพยายามตั้งสติเอาไว้ และบอกกับตัวเองว่า อย่ากลัว จะต้องสวดมนต์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง นะโมตัสสะภะคะวะโต เธอท่องนะโมครบสามจบ และท่องวนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง พร้อมกับภาวนาให้ตัวเองปลอดภัย แต่ก็ดูเหมือนว่าความหวังจะริบหรี่ เพราะจำนวนควันไฟ เพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกที ลมหายใจเริ่มติดขัด แสบจมูก ทั้งจามและไอ อยู่ตลอดเวลา เธอคิดว่าตนไม่รอดพ้นจากความตายแน่ พวกเราดูนั่น มีกระเช้าถูกส่งขึ้นมา เราปลอดภัยแล้วนะ ผู้ชายร่างผอมหน้าจืด ชี้นิ้วออกไปจากช่องกระจกที่ถูกทุบจนแตก เขาตะโกนดังๆ เมื่อเห็นกระเช้าของหน่วยดับเพลิง ถูกส่งขึ้นมา แล้วยื่นเข้าใกล้กับขอบผนังที่เป็นช่องแตก ฉันไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก ขอไปก่อนนะ หญิงวัยสี่สิบ ตะเกียกตะกาย แทรกคนอื่นๆ แล้วเข้าไปยืนชิดกับผนัง เธอพยายามปีนขึ้นไป แต่ถูกกระจกบาดจนเลือดสาด โอ้ยเจ็บ ช่วยฉันด้วย เราจะต้องหาผ้าหนาๆ มารองตรงขอบนี้ กันไม่ให้กระจกบาดนะ ผู้ชายหน้าจืดพูดขึ้น แล้วมองฝ่าควันไฟไปรอบๆตัว จากนั้นหยุดที่เจรกา น้องถอดแจ็คเก็ตออกมารองที่ขอบตรงนี้นะ เจรกาอึกอัก แม้ว่าอยู่ในช่วงวินาทีชีวิต แต่รู้สึกเสียดาย แจ็คเก็ตตัวนี้ราคาหลายหมื่นบาท ถ้าเอาไปรองขอบผนัง แล้วให้คนเหยียบขึ้นไป นอกจากจะเปื้อนแล้ว เสื้อจะต้องขาดวิ่น เสื้อฉันหลายหมื่นบาทนะ เสียดายเสื้อ หรือว่าอยากตายอยู่บนนี้ล่ะ เลือกเอา ฉันเอาเสื้อไปรองก็ต้องให้ฉันไปก่อนสิ เจรกาต่อรอง พร้อมกับไอออกมาติดๆกัน น้ำตายังไหลออกมา เพราะแสบควันไฟ แต่แล้วเจรกาก็กรีดร้องสุดเสียง เมื่อหญิงวัยสี่สิบ ตรงเข้ามาถอดเสื้อของเธอออก แล้วกระชากเต็มแรง ร่างอ้วนล้มลงไป เข่ากระแทกกับพื้นอย่างจัง ได้เสื้อแล้ว รีบออกไปจัดการแล้ว เอาเสื้อฉันคืนมานะ เอาคืนมา ไม่มีใครสนใจเจรกา เพราะต้องการออกไปให้พ้นจากห้างนรกแห่งนี้ เมื่อแจ็คเก็ตถูกวางไว้ที่ขอบผนัง เด็กวัยรุ่นชายก็ถูกดันตัวขึ้นไปนั่ง เขากรีดร้องด้วยความกลัวว่าจะตกลงไปข้างล่าง ผมกลัว อย่ามองลงไปข้างล่าง มองขึ้นบนฟ้าตรงกระเช้านั่น เห็นไหม กระเช้ายื่นเข้ามาแล้ว เร็วๆเข้า คนอื่นเขารอคิวอยู่นะ ผู้ชายหน้าจืด ตะโกนบอกชายวัยรุ่น ที่นั่งหน้าซีด แววตาตื่นตระหนก ส่วนข้างล่าง เสียงหวอและเสียงคนประกาศ ให้อยู่ในความสงบดังขึ้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิง กำลังเข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วส่งเสียงผ่านโทรโข่ง บอกว่าให้ลงไปในกระเช้า ให้เร็วที่สุด กระเช้าสีส้มถูกยื่นเข้ามา แล้วลดระดับลง วัยรุ่นคนนั้นหย่อนเท้าก้าวลงไป เสียงปรบมือดังขึ้น เจรกาเห็นดังนั้น ก็รู้ว่านี่คือทางรอดของเธอ แต่ก็กังวลใจเรื่องรูปร่างอ้วนที่มีน้ำหนักร้อยกิโลกรัม ว่าจะปีนขึ้นไปนั่งที่ขอบผนังได้อย่างไร ถ้าขึ้นไปได้ กระเช้าจะรับน้ำหนักได้ไหม ให้ฉันขึ้นไปก่อนสิ หายใจไม่ออกแล้ว ฉันกำลังจะตาย ผู้หญิงวัยสี่สิบยังคงตะโกนแข่งกับเสียงอื้ออึงจากผู้คน เธอจึงพยายามแย่งปีนขึ้นไป แต่ถูกผลักให้ตกลงมา โอ๊ย แล้ว กล้าผลักฉันเหรอ เธอกระโจนเข้าใส่ผู้หญิงร่างอวบ ซึ่งมีวัยไล่เลี่ยกัน ทำท่าจะดึงขาให้เธอตกลงมา แต่ถูกผู้ชายหน้าจืดเข้าไปกันเอาไว้ แล้วตะโกนห้ามเสียงดัง อย่าแย่งกัน ถ้ามัวแต่แย่ง อาจจะเกิดอันตรายได้นะ ไปได้ทุกคนอยู่แล้ว ต่อคิวเข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ ฉันจะต้องไปก่อน ฉันไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงวัยสี่สิบแสดงความร้ายกาจออกมาทางสีหน้า และแววตาคู่นั้น ผู้ชายคนดังกล่าว ก้มลงไปหยิบกระจกที่แตก อีกทั้งแหลมคมเหมือนกับมีดขึ้นมา ถ้าอยากเจ็บตัว ก็แซงคิวเข้ามาสิ เมื่อเจออย่างนี้เข้าไป หญิงวัยร้ายถึงกับอึ้งและพูดไม่ออก เธอมองตาขวาง แล้วเดินไปต่อคิว เตรียมจะขึ้นกระเช้าอย่างเงียบๆ กระเช้ามารับผู้คนให้ลงไป โดยลงทีละคน ซึ่งก็เรียบร้อยดี กระทั่งถึงคิวเจรกาที่ยังคงไอติดๆกันหลายครั้ง เธอรู้ว่าร่างกายกำลังแย่ เพราะสูดควันไฟเข้าไปหลายครั้ง และร่างกายอ่อนแรงป้อแป้เต็มที ถึงคิวคุณแล้ว ขึ้นไปยืนอยู่บนเก้าอี้นั่น แล้วก้าวขาขึ้นไปบนเก้าอี้ ตัวที่อยู่ข้างๆกัน ซึ่งผมต่อเอาไว้ให้สูงขึ้น จากนั้นก็ปีนขึ้นไป นั่งที่ขอบผนังนะ ฉัน ฉันคิดว่าทำไม่ได้นะ หญิงสาวพูดปากคอสั่น กลัวว่าไม่อาจปีนขึ้นไป นั่งบนผนังข้างบนได้ ผู้ชายร่างผอม พยายามปลอบใจ แล้วจับมือเธอไปบีบ คุณต้องเข้มแข็ง อย่ากลัว อย่ามองลงไปข้างล่าง เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นั่นเห็นไหม ควันไฟหนาขึ้นทุกทีแล้ว เร็วๆ เข้าไป เหลือไม่กี่คนก็หมดแล้วนะ พวกเราจะปลอดภัย ฉันกลัว พ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยเจลด้วย หญิงสาวหวีดร้องออกมาสุดเสียง กลัวจนเนื้อตัวสั่น ผู้ชายสามคนที่เหลือ พากันพยุงเธอ ขึ้นไปยืนอยู่บนเก้าอี้พลาสติกตัวแรก ซึ่งวางทับซ้อนกับเก้าอี้หลายตัวให้สูงขึ้นไป เธอยืนขาสั่นๆ แล้วจับขอบผนังที่มีแจ็คเก็ตแสนแพง ปูทับกันกระจกบาดเอาไว้ ระวังกระจกข้างๆด้วยนะ อย่าให้ร่างกายถูก มันจะบาดเอา ใครบางคนตะโกนบอก เจรกาเห็นกระจกด้านซ้าย ซึ่งเป็นขอบขึ้นไป ข้างบนแตกเป็นรอยหยักแหลมคม ตัวเธอใหญ่ขนาดนี้ ความกว้างของช่องกระจกจะมีพื้นที่พอให้เธอขยับตัวเข้าไปได้ไหม ก้าวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ข้างๆ ที่สูงเกือบเสมอขอบ เร็วๆเข้า เสียงกระตุ้นเตือนให้เจลกาขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ ซึ่งตั้งต่อกันให้สูงกว่าแถวแรก หญิงสาวหวีดร้องออกมาด้วยความกลัว มันสูง ฉันกลัวเก้าอี้จะล้ม แล้วตัวฉันพุ่งทะลุออกไปจากตัวอาคาร ตั้งสติให้ดีอย่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกครับ ใจเย็นๆนะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ใจมันจะขาด หน้ามืด ช่วยด้วย เจรการู้สึกว่าหน้ามืดจริงๆ ผู้ชายรูปร่างล่ำสันคนหนึ่ง เขาฉีกชายเสื้อเชิ้ตจนขาด แล้วเอาน้ำในขวดที่เหลือจากการดื่ม เทราดลงไปจนชุ่ม จากนั้นบิดให้หมาด ก่อนส่งให้เจลกา เอาผ้านี้ปิดจมูกเอาไว้ ความชื้นจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น พวกเราช่วยกันประคองเธอ เอาไว้นะ อย่าให้ตกลงไป ผู้ชายทั้งหมดช่วยกันจับแขนเจลกาเอาไว้ เมื่อเธอค่อยๆ นั่งทับลงบนขอบผนังด้านบน ช่องกระจกที่แตกขนาดกว้าง กว่าตัวของเธอแค่นิดเดียว เมื่อความกลัวเกิดขึ้น หญิงสาวขยับแขนจึงถูกกระจกด้านข้าง บาดจนเลือดสาด โอ๊ย ฉันถูกกระจกบาด ใจเย็นๆครับ อย่ากลัว ไม่ต้องสนใจ คุณจะต้องลงจากกระเช้า เห็นไหม ถูกส่งเข้ามาใกล้ๆแล้ว คุณเตรียมหย่อนเท้าลงไปเลยครับ ฉันกลัวความสูง ฉันกลัวกระเช้า ว่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วตกลงไป เจลกายังคงกรีดร้องเช่นเดิม และไม่ยอมหย่อนเท้าลงไปในกระเช้า และก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ตะโกนใส่โทรโข่ง เร่งให้เธอลงไป ไม่ต้องกลัว กระเช้ารับน้ำหนักได้ แต่ฉันหนักร้อยโล หญิงสาวตะโกนเสียงดัง และหลับตาปี ไม่กล้ามองลงไปข้างล่าง เพราะเป็นโรคกลัวความสูง ไม่ต้องกลัวครับ ข้างล่างเรามีเบาะลม ปูรองรับเอาไว้ ตกลงไปก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับ เมื่อเจลการู้ว่ามีเบาะลมรองรับอยู่ข้างล่าง จึงรู้สึกคลายความกลัวลงไปบ้าง เธอพยายามที่จะหย่อนเท้าลงไปในกระเช้า ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะตัวเธอใหญ่ ทำท่ายักแย่ยักยัน ลังเลว่าจะลงไปดีหรือไม่ เมื่อเท้าลงไปแล้ว แต่ก้นไม่ขยับจากขอบผนัง ผู้ชายทั้งสามพยายามช่วยกันดันร่างของเจลกาลงไป ลงไปได้แล้วครับ ขยับก้นหน่อยครับคุณ ก้นฉันใหญ่ มันไม่ขยับ ช่วยด้วย ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะผลักคุณลงไปเอง หนึ่ง สอง สาม ไม่ ด้วยความกลัวว่าจะตกลงไปข้างล่าง เจลกาจึงเอามือจับขอบผนังตรงที่นั่งเอาไว้ พวกผู้ชายจึงพร้อมใจกันดันร่างมหึมาลงไป ซึ่งเธอได้แต่ร้องกรีดกรีดประสานกับเสียงคนข้างล่าง ที่มองขึ้นมาเห็นภาพหวาดเสียวของเธอ แล้วต่างพากันร้องออกมาดังๆ อ้าว ลงไปได้แล้ว สิ้นคำของผู้ชายคนหนึ่ง ร่างของเจลกาถูกผลักลงไปในกระเช้า เธอตาเหลือกกรีดร้องสุดเสียง แล้วสติก็ดับวูบไปทันที กลิ่นแอมโมเนียที่คลุ้งใกล้กับจมูก ความเย็นที่รายล้อมรอบตัว ทำให้เจลการู้สึกหนาวสั่น แล้วส่งเสียงคราง เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมา แสงสว่างจ้าที่ได้รับทำให้เธอหลับตาลงอีกครั้ง คุณ คุณ ยายเจลฟื้นแล้วค่ะ เจลกาจำได้ว่าเสียงที่ดังด้วยความตื่นเต้น คือเสียงของเพชรกลัด มารดาของเธอนั่นเอง พร้อมๆกันนั้นก็รู้ว่ามือทั้งสองข้างถูกบีบแล้วคลายหลายครั้ง จากนั้นตามด้วยเสียงเรียกชื่อ เจล เจล ได้ยินเสียงแม่ไหมลูก เจล นี่พ่อนะ ลูกเป็นยังไงบ้าง เจล นี่พวกเราเองนะ ตังทอน เบลซี่ เมด้า ได้ยินเสียงพวกเราไหม เจลการู้สึกว่าสมองมึนงง เบลอจนนึกอะไรไม่ออก นอกจากนอนนิ่งๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อขยับแขนก็รู้สึกเจ็บปลาบ และเมื่อยเนื้อตัว เมื่อถูกของหนักๆทับเอาไว้ เป็นเวลานาน หมอ หมอคะ ลูกฉันฟื้นแล้วค่ะ แต่ก็หลับตาลงไปอีกแล้ว เพชรการัด บอกแพทย์วัยกลางคน ด้วยเสียงตื่นเต้น เจรกาได้ยิน เธอรับรู้ทุกอย่าง แต่ไม่อาจลืมตาขึ้นมาได้ จึงพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ทำไมถึงได้กลิ่นแอมโมเนียอยู่ในห้องที่เย็นจนหนาวสะท้าน และได้ยินเสียงเพื่อนๆ พร้อมกับแม่ พูดกับแพทย์ ซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้ ม่านตาของคนไข้มีปฏิกิริยากับแสงสว่าง ทำให้หลับลงไป เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองครับ เจล ไม่ต้องลืมตาก็ได้ลูก แค่พยักหน้า แล้วส่ายหน้าตามคำที่แม่พูด รู้ไหมลูก หญิงสาวยังคงเบลอ มึนศีรษะ แต่รับรู้ต่อสิ่งที่มารดาบอก จึงพยักหน้ารับ คุณ ลูกรู้ตัวแล้ว แต่ยังคงมึนๆงงๆ ผมว่า ให้ลูกนอนพักสักครู่ดีไหม แต่ฉันอยากคุยกับลูก แค่แกพยักหน้าแล้วก็ส่ายหน้า ฉันก็ดีใจแล้ว เจล ลูกจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อมารดาถามเช่นนั้น หญิงสาวก็ส่ายหน้าไปมา เพราะจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เจล นางกระต่ายอ้วนสุดสวย ฉันตังทอนเพื่อนของเธอนะยะ จำได้ไหม ว่าเธอไปที่ไหน ไปทำอะไรมา ตังทอนพยายามที่จะถาม เป็นการกระตุ้น ให้เจลกานึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่เธอส่ายหน้า และนึกไม่ออก ถ้าเจลจำไม่ได้ แม่จะเล่าให้ฟังนะ เจลติดอยู่ที่ชั้นห้าของห้าง ที่มีไฟไหม้ รถกระเช้าได้รับเจลลงมา จำได้ไหมลูก ทันทีที่มารดาเล่าให้ฟัง เจลกาก็นึกถึงเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เธอถึงกับสะดุ้ง ใจหายวาบ กลัวจนตัวสั่น และร้องไห้ออกมาดังๆ ไม่ ไม่ กลัวแล้ว คุณ ทำไมถึงรีบเล่าให้ลูกฟังนักล่ะ แกกำลังขวัญเสีย ดูสิ ร้องไห้ใหญ่เลยนะ คึกฤทธิ์ดุเพชรกลัด ที่ทำให้ลูกสาวร้องไห้ เสียงดังจนตัวสั่น เมด้ากับเบลซี่ พากันจับมือเธอเอาไว้ เพชรกลัดใจไม่ดี ยกหลังมือปาดน้ำตาป้อยๆ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เจล เธอปลอดภัยแล้วนะ คิดว่าสิ่งที่ผ่านมาคือฝันร้ายก็แล้วกัน ตอนนี้พักผ่อนให้สบาย พวกฉัน พ่อกับแม่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอนะ เมด้าก้มลงไป กระซิบข้างๆหูเจลกา พยายามพูดปลอบใจ เจลกาจึงคลายความกลัวลง และบีบมือเพื่อนตอบกลับ จากนั้นลืมตาขึ้นมา เห็นใบหน้าทุกคน เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ปลอดภัยแล้วลูกแม่ ไม่ต้องกลัวเรื่องร้ายๆ มันผ่านไปแล้ว ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ เจรกายิ้มให้มารดาทั้งน้ำตา และร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เมื่อท่านก้มลงมาจูบแก้มด้วยความรักสุดหัวใจ